สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมีภารกิจอะไรสักอย่างนะฮะให้เรามาทำกัน
เออ
เดี๋ยวเราไปจับฉลากกันดีกว่าว่าเราจะได้ภารกิจอะไร
ใช่ เราจะมี
อ่า
one day challenge walk ให้ทำก็คือเราจะมีภารกิจ ในซองนี่ให้โฟร์จับ
อืม เอาละ
ดู
เราได้อะไรมาดูกัน
เปิดเลย
ตีลังกากลับหลังสิบรอบอะไร
เปิดเลย
ตามล่าของกินในฝัน เดี๋ยวก็รอดูกันนะครับผมว่าภารกิจนี้นะครับผมจะทำสำเร็จหรือเปล่า รอดูครับ ครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ One Day Vlog with Ford Kachane นะครับผมอ่า One Day Vlog Challenge นะครับผมที่เราจับฉลากกันไปซึ่งวันนี้ภารกิจของเราก็คือ ตามหาของกินในฝัน ที่เราฝันใฝ่ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรก็ ทุกคนรอติดตามดูนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้ขอขับรถไป ที่นั่นที่ที่เราจะไปกินก่อนเอ้ยตอนวันนี้ไม่เป็นไรพูดไม่รู้เรื่องอะ นั่นแหละครับทุกคนเดี๋ยวไว้ เจอกันตอนเราถึงที่หมายนะครับผม เจอกันครับ อาหารที่เราอยากจะกิน ในวันนี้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 กันแล้วนะครับแป๊บนึงเก็บของ แล้วเราแบบจอดขวางเออ โอเคใส่ปิงโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันตอน ไม่ต้องเจอหรอกเดี๋ยวเราถือกล้องเดินไปอย่างเงี้ยแหละเร็วๆ เจอกันครับ โอ้ยโอ้ย ทำไมมันดูไม่เป็นใจสักอย่างเลยวะ มีรถออกพอดีครับถนนกัน แล้วเราก็ได้ที่จอด อย่างสวยงาม เขินจังไม่ได้ถือกล้องถ่ายมานานมากเลยทุกคน ไม่รู้ว่าต้องทำไง ตอนนี้ครับทุกคนเราอยู่ที่ร้าน พูดได้ไหม ยากินิคุไลครับผม ซึ่ง อยากกินมานานแล้วไม่เคยได้กิน เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเดี๋ยวเราสั่งอาหารไปแล้วเดี๋ยวเรารออาหารมาว่า จะเป็นยังไงนะครับทุกคน เจอกันครับ นี่ครับ อาหารมาแล้ว นี่น่าจะเป็นเนื้อที่ผมอยากกินมานานมากแล้วไหนวะนี่ ผมจำชื่อเนื้อไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวเรากินกันดีกว่า เนื้อมันต้องย่างไงวะทุกคนถึงจะอร่อย ใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ อร่อยเลย ร้อน เราจะพูดอะไรมากไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรบกวนคนอื่นเขา เราต้องกินเงียบๆ ไปเทซะแล้ว ใส่แว่นกินข้าว เป็นบ้า อยากจุงเลย คือแบบ จริงๆเมนูเนี้ยเคยกินที่ญี่ปุ่นทุกคนแต่ว่า ชอบ มากเลยหาเมนู ประมาณนี้ที่ไทยแล้วกัน ก็เลยมาเจอร้านนี้ฮะซึ่งร้านเนี้ยแบบ ดังมากแล้วคนก็แบบพูดถึงเยอะ ก็เลยมาลองดู แต่ซึ่งมันอร่อยเหมือน feel เหมือนกินที่ญี่ปุ่นจริงๆอร่อยมาก สุดยอด เชื่อป่ะตอนแรกผมใช้ตะเกียบไม่เป็น จนผมแบบไปอยู่กับยายที่ญี่ปุ่นประมาณสองเดือนครับ ช่วงนั้น เป็นช่วงเด็กๆเลย แล้ว ยายผมมาเปิด ร้านนวดแผนไทยที่นู่น แล้ว น้องสาวยายเปิดร้านอาหารไทยที่นู่น ซึ่ง ผมก็ไปช่วยเขาแบบ เสิร์ฟอะ น่ารักปะ แล้วก็แบบ อยู่คลุกคลีกับที่นู่นมาสักพัก ก็เลยเริ่มใช้ตะเกียบเป็น ตอนแรกผมใช้ไม่เป็นเลยแบบคีบอะไรก็ไม่ขึ้น ตอนนี้เริ่มช่ำ คุณพูดว่าใช้ตะเกียบช่ำหยิบช้อนมาตักข้าวเฉย หมดแล้วครับทุกคน อร่อยมาก เย่ ก็ จบไปแล้วนะครับ เมื่อกี้จะไม่เป็นตัวเองหน่อยเพราะว่า อยู่ในที่สาธารณะนะฮะ ก็ต้อง เกรงใจ โอ๊ย ขอโทษครับ เกรงใจลูกค้าท่านอื่นนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับผมสำหรับ One Day Vlog Challenge ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง MeMindY Official ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยนะครับผม ชาว MeMindY ทั้ง หลาย ทั้งปวงนะครับผม เออ นั่นแหละพูดไม่รู้เรื่องแล้ว ไว้เจอกันครับทุกคน ไว้คลิปหน้าไปทำอะไรเดี๋ยว รอดูกันนะครับ บาย